I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่องแนวทางสล็อตกันอีกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะกับแอดชายเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมวันนี้เรามาในเกมสาวถ้ำของค่าย พี จี นะครับผมกับทุนหนึ่งร้อยบาทจ้ะ พร้อมแล้วก็ let's go กันเลยคุณผู้ชม bet หนึ่งบาทสิบหมุนอืม จะรอดหรือเปล่าทุนหนึ่งร้อยเราวันนี้กับช่องนี้ของเรายังไง ปั๊บต่อหน่อยเพื่อนสวยชมพูไปหนึ่งดอกแล้วยังไงต่อต่อไหมต่อไหมต่อไหมโอ้โหไม่ต่อแต่ลั่นไปแล้วที่ยี่สิบหกบาทคุณผู้ชม โอ้โห เอาเรื่องกระเบื้องแตกเคมาสวยๆเพื่อนขอเคเคมาหนึ่งดอกสวยๆแล้วยังไงต่อต่อไหมต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ต่อแต่ลั่นไปแล้วที่ ยี่สิบสี่บาทครับผมทุนหนึ่งร้อยก็บวกได้คุณผู้ชมทำเป็นเล่นไป ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแนวทางสล็อตไว้ด้วยคุณผู้ชมอย่าลืมกด sub กันด้วยเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ลั่นไปแล้วยี่สิบเก้าบาทเมื่อกี้แล้วเขียวมาหรือเปล่าแถวสองเขียวมาจริงๆด้วยคุณผู้ชมแล้วไงสิบแถวสองสวยสวยไปอีกหนึ่งดอกแล้วเจแถวสองหรือเปล่าโอ้โหพวกให้น้ำเงินมา แต่ลั่นไปแล้วที่ยี่สิบแปดบาทครับผมโอ้โหสิบหมุนแรกเอาเรื่องคุณผู้ชม กระเบียดหนึ่งบาทนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ทุนน้อยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวแอดทำให้ดูว่าเล่นยังไงเล่นทุนน้อยเล่นอย่างนี้ไงปั๊บ โอ้โหนี่ไง พอ bet น้อยๆมันก็เข้ารัวรัวปึ๊บปึ๊บสวยๆ อาจจะมีว่าวไปบ้างนะคุณผู้ชมนะ แต่ส่วนมากมันจะลั่นนะถึงลั่นมาเยอะแต่ก็ลั่น พอให้เราได้ชื่นใจสิบแถวแรกสวยๆไปหนึ่งดอกคุณผู้ชมแล้วยังไง มีวายว่ะแถวแรกไปหมดแล้วต่อไหม โอ้โหไม่มีตัวไหนไปต่อได้คุณผู้ชมแต่ยังดีที่มันลั่นมาสามสิบสี่บาทนะอย่าลืมว่า bet ที่บาทเดียวนะคุณผู้ชมนะก็เอาเรื่องอยู่นะ ปรับ bet ไปสิบบาทคุณผู้ชม เราพองอกเงยได้แล้วก็ปรับ bet สู้หน่อยเออ ถ้าสิบหมุนนี้ว่าวเราก็นี่เลยคุณผู้ชม ลด bet แค่นั้นแหละ ก็ก็เหมือนทุนปะ ก็เท่ากับทุนเราเข้ามาไงก็ไม่ได้เสียอะไรก็ลองดูเผื่อมันบวกว่ะ เอาหน่อยว่า scatter มาหลายรอบแล้วดิปั๊บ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 โอ้โหพวกเล่นไม่เข้าคุณผู้ชมแต่ลั่นไปแล้วที่สองร้อยยี่สิบสี่บาทครับผมเอาเรื่องอยู่นะ เราต้องกล้าได้กล้าเสียนะ เอาสุดไม่เอาทรงนะคอนเซปต์เราคุณผู้ชม แล้วแถวแรกไปหมดคุณผู้ชมน้ำเงินอยู่ไหนสวยๆไม่มีแล้วยังไงน้ำเงินอยู่ไหนน้ำเงินอยู่ไหนหมดน้ำเงินอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อน สามร้อยสิบสี่บาทเฮ้ยเอานะ แอดดูน้ำเงินดิแอดอยากได้น้ำเงินนะ เออ ไปต่อคุณผู้ชม ปั๊บ ปั๊บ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 โอ้โหว้าวสะบัดรัวๆปึ๊บ เจแถวแรกมาเพื่อนเจแถวแรกแต่สิบออกว่ะสิบออกแล้วเป็นวายขนาดนี้เคมาแถวแรก โอ้ยยังมีวายอยู่คุณผู้ชมยังช่วยชีวิตได้ ขอหน่อยแล้วกันปึ๊บ เคสองแถวมา เจอีกโอ้โหยังได้เจอีกขอเจอีกได้ไหมล่ะอียังมีเคแล้วดิคุณผู้ชมแล้วยังไงแจ็คชมพูมีว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องกระเบื้องแตกแล้วยังไงต่อต่อต่อครับผมแล้ว คอมโบสวยๆโอ้โหลั่นไปแล้วที่ห้าร้อยสามสิบบาทคุณผู้ชมเฮ้ยมันสุดเหลือเกินว่ะเบียดสิบบาทก็เอานะคุณผู้ชมนะหมุนนอกนะ เข้าไปข้างในไม่ค่อยสุดนะ หลังจากที่ได้ไป test มา สองสาม วันที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนะ เค็มปัดเลยข้างในอ่ะซื้อพอซื้อครับ ซื้อเท่ากับเจ๊งอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> เน้นหมุนนอกก็ดีกว่าคุณผู้ชม เปลี่ยนสามสิบไป พันแล้วดิ พันแล้วดิ เอาแล้วดิ เอาแล้วดิเพื่อนมาแล้วดิ ยังไง ยังไงปึ๊บปึ๊บ เคไปสวยๆหนึ่งดอก combo combo ยักษ์ชมพูอีกแล้วยังไงต่อต่อไหมเจมาหวานๆแล้วโอ้โหพวกให้น้ำเงินทุกตัวคุณผู้ชม ไม่มีทางไหนที่ไปต่อได้เลยครับผม โอ้ ไม่ว่าวพอเพื่อนสวยไม่ว่าวพอลูกรักไม่ว่าวพอลูกรักแปดร้อยสิบบาทแล้วยังไงต่อต่อไหมโอ้โหน่าจะ combo ให้อีกสักหน่อยคุณผู้ชม แปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทให้เอาเรื่องกระเบื้องแตกเอาเรื่องสุดๆว่ะ อุ้ยทุนน้อยร้อยเปอร์คุณผู้ชมวันนี้ อุ้ยดวงอย่างมาดวงแอดอย่างมาว่ะปั๊บอืมมีวายสองดอกแถวแรกออกหมดแถวแรกออกหมดครับผม หกร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วยังไงต่อไหมโอ้โหไม่ต่อคุณผู้ชม เสียดาย เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทเฮ้ยเอาว่ะ เรายังไปต่อได้นะ โอ้มันไม่คอมโบดิมาอย่างนี้ สองบาท bet สามสิบนะเพื่อน เกินไปป้า bet สามสิบนะเพื่อน ปรับเปลี่ยนไปคุณผู้ชมสักห้าสิบ สิบหมุนไป พอช่วงที่มันจ่ายเราต้องรีบปรับ bet สู้นะคุณผู้ชมนะ ถ้าถ้าปรับ bet แล้วมันไม่จ่ายเรากลับมา bet ที่มันจ่ายเหมือนเดิมนะครับผมคุณผู้ชม สูตรเด็ดนะ แล้วยังไงเคเคเคโอ้โหเป็นสิบแล้วสิบมาจริงด้วยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเคออกหมดเคออกหมดดอกนี้ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชมเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับผม สุด สุดคำเดียวคุณผู้ชมสุดทุนหนึ่งร้อยแตกมาหมื่นเจ็ดดอกเดียวของจริง ของจริงไม่จริงหนังด้วยไม่ได้โม้ด้วยเอาดิเออเราเป็นวายต่อแล้วสุด อืม ได้ไง ปั๊บ เอมาสวยๆหนึ่งดอกคอมโบหนึ่งดอกแล้วยังไงเจมาไหมแถวสองโอ้โห ลั่นไปแล้วที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าบาทครับผม เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด แอดบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดคุณผู้ชม ของจริง ปั๊บ หมุนมือไปดิ ใครจะอยู่ก็อยู่อะแอดเราไม่อยู่แล้วคนหนึ่งคุณผู้ชม ปฏิเสธ อยู่ในช่วงปฏิเสธนะครับผมคุณผู้ชมนะ อยากจะลั่นสามสิบหกบาท เคมาอีกหนึ่งดอกคุณผู้ชม เคให้ดีจัดวันนี้ เคมาดีจัด แบบว่าของจริง แบบว่าของจริงจัด ปฏิเสธไปปฏิเสธไปเพื่อน เราจะอยู่ที่หลักร้อยนะคุณผู้ชมปักเสร็จนะ เรา เราจะเอาที่หลักร้อยอยู่นะ ปฏิเสธไปยาวๆยาวๆลั่นครับผมยังไงปึ๊บโอ้โหไม่คอมโบแต่ลั่นมาแล้วที่สองร้อยสี่สิบบาทได้เอาเรื่องนะคุณผู้ชม เฮ้ยวันนี้ลูกรักเอาเรื่องว่ะสาวถ้ำบึ้มบัมซัมเบ้ซัมเบ้มาก ปั๊บ ยังไงลูกรัก เจ็ดสิบบาทไป ปึ๊บ ลั่นมาแล้วสองร้อยหกสิบสี่บาทแล้วไงคิวสวยสวยไปหนึ่งดอกแล้วยังไงน้ำเงินแถวสามไม่มีโอ้โห ให้อีกสักหน่อยก็ไม่ได้หรอเกินปุยมุย เกินปุยมุย อยู่ในช่วงประเสริฐนะคุณผู้ชมนะ สำหรับทุนหนึ่งร้อยก็ฉ่ำแล้ว ก็ฉ่ำสุดๆแล้วครับผม เต็มอิ่มเต็มกราฟวันนี้ของจริง ประเสริฐไป เรียบร้อยคุณผู้ชม บวกมา สองหมื่นสามพัน บาททุนหนึ่งร้อยบาทโอ้โหใครจะอยู่ก็อยู่แอดไม่อยู่แล้วจ้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแนวทางสล็อตไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจหรือติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคุณผู้ชมนะใครที่สงสัยว่าเล่นเว็บไหนค่ายไหนก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า